สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูวิภาพรนะคะ จะมาสอนนักเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องไฟฟ้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่เนาะเพราะว่าหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง แล้วก็เรียนจบไปแล้วนะคะ เรามาดูว่าหน่วยการเรียนรู้ที่สามเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้ามีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ ที่นักเรียนจะต้องเรียนในบทนี้นะ มาดูเนื้อหาแผนผังของหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องไฟฟ้านะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเจอเลยอันดับแรก ก่อนที่จะไปรู้ไฟฟ้าคืออะไร เราต้องรู้จักแรงไฟฟ้าก่อนนะคะ แรงไฟฟ้าก็คือเนื้อหาที่เราจะต้องเรียนสัปดาห์นี้ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับแรงไฟฟ้า จากนั้นพอรู้เรื่องแรงไฟฟ้าแล้วเราก็มาดูเรื่องวงจรไฟฟ้าว่าวงจรไฟฟ้าที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไง มีทั้งหมดกี่แบบ พอรู้ว่าวงจรไฟฟ้าเป็นยังไงแล้ว เราก็มาดูการต่อวงจรไฟฟ้า ลักษณะการต่อวงจรไฟฟ้าในปัจจุบันเขาต่อแบบไหน มีรูปแบบการต่อยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็คือแผนผังหัวข้อที่นักเรียนจะต้องเจอสามเนื้อหานี้นะ อ่ะ วันนี้เรามาดูเรื่องแรงไฟฟ้านะคะ ในเนื้อหาแรกของเราเลย อันดับแรกเราต้องมาดูตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนรู้ที่สามก่อนนะคะ ตัวชี้วัดของแรงไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าอธิบายการเกิดและผลของแรงไฟฟ้า ซึ่งเกิดจากวัตถุที่ผ่านการขัดถู โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ อ่ะ อันนี้เป็นตัวชี้วัดของเนื้อหานี้นะคะ อ่ะ เรามาดูแรงไฟฟ้าคืออะไรนะคะ แรงไฟฟ้า อันดับแรกก่อนที่นักเรียนจะไปรู้ว่าแรงไฟฟ้าคืออะไร หนูต้องรู้คำว่าไฟฟ้าก่อน ไฟฟ้าก็คือเป็นพลังงานรูปหนึ่ง ที่เป็นยังไงคะ เป็นการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน ก็คืออิเล็กตรอนมันจะมีประจุลบประจุบวกใช่ไหมคะ โดยการเคลื่อนที่ของประจุลบประจุบวกเนี่ย ก็จะทำให้เกิดไฟฟ้าขึ้น ซึ่งไฟฟ้าที่เราเห็นก็คือเป็นยังไง เป็นลักษณะของความร้อนแสงสว่างที่มาจากหลอดไฟ หรือพวกการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนต่างๆ อันนี้เราเรียกว่าเป็นไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าเขาจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือไฟฟ้าสถิตกับไฟฟ้ากระแส ถ้าเป็นไฟฟ้าสถิต เป็นลักษณะที่เป็นการนำวัตถุสองชนิดมาถู มาถูหรือมาสัมผัสเข้าด้วยกันนะคะ ซึ่งไฟฟ้าสถิตเนี่ยจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าขึ้น อ่า อันนี้เรียกว่าไฟฟ้าสถิตนะคะ การนำวัตถุสองชนิดมาถูเข้าด้วยกัน ซึ่งวัตถุสองชนิดที่มาถูกเข้าด้วยกันเนี่ยจะมีประจุสองตัวก็คือประจุบวกกับประจุลบที่เราจะต้องเรียนวันนี้นะคะสองก็คือไฟฟ้ากระแส ไฟฟ้ากระแสพูดง่ายๆคือเป็นเหมือนการไหล การไหลของอิเล็กตรอนหรือเป็นอะไรคะเป็นตัวนำไฟฟ้า กระแสในที่นี้คือตัวนำไฟฟ้านำไฟฟ้าจากอะไรคะจากที่หนึ่ง ไปยังอีกที่หนึ่งอันนี้เรียกว่า ไฟฟ้ากระแสนะคะซึ่งไฟฟ้ากระแสเนี่ยจะก่อให้เกิดแสงสว่างเพราะแสงสว่างจะมาจากไหนก็คือมาจากผ่านขดลวดนะคะพอผ่านขดลวดปุ๊บก็จะทำให้เกิดความร้อนพอเกิดความร้อนนี่มาก็จะทำให้เกิดเป็นไฟฟ้ากระแสขึ้นอย่างเช่นพวกเตาหุงต้มพวกเตารีดนะคะอันนี้ก็คือความหมายของไฟฟ้าเนาะ แล้วเรามาดูเนื้อหาของแรงไฟฟ้าว่ามีความหมายว่าอะไร นักเรียนจำเอาไว้เลยนะคะว่าแรงไฟฟ้าความหมายของมันก็คือเป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าด้วยกัน เป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าซึ่งประจุไฟฟ้าในที่นี้ก็คือประจุ บวกกับประจุลบนะคะไอ้เจ้าแรงสองแรงเนี้ยพอมันมาอยู่ด้วยกันปุ๊บมันจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าที่มีทั้งแรงดูดแล้วก็แรงผลัก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าแรงไฟฟ้าเนี่ยแรงดูดแรงผลักเป็นยังไงนะคะแต่ให้นักเรียนรู้ความหมายของมันก่อนว่าเป็นแรงที่เกิดระหว่างประจุไฟฟ้านะประจุไฟฟ้านี้นะคะมันมาเข้าด้วยกันเนาะซึ่งประจุไฟฟ้าเราต้องรู้ไว้ก่อนว่าประจุไฟฟ้าก็คือ ขั้วบวกกับขั้วลบนั่นเอง ทีนี้ไอ้เจ้าแรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดเป็นไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้าสถิตลักษณะหน้าตาเป็นยังไง อันดับแรก พวกสิ่งของนะคะสิ่งของที่มันยังไม่ได้ถูกันเนี่ยหรือวัตถุสองชนิดที่มันยังไม่ได้โดนกันเนี่ย มันจะมีประจุอยู่นะคะ ซึ่งประจุที่มันอยู่เนี่ยมันจะเป็นประจุบวกประจุลบอยู่ในวัตถุนั้นเลยเป็นไฟฟ้าสถิตเนาะแต่พอ วัตถุสองชนิดเนี่ยมันมาถูเข้าด้วยกันอย่างเช่นลูกโป่งถูกับผ้า พอมาถูผ้าไนล่อนกับลูกโป่งถูเข้าด้วยกันปุ๊บประจุสองประจุ ที่มาทำการถูกันมันก็จะเป็นยังไง พอเราเอาผ้าไปถูกับลูกโป่งประจุสองประจุก็จะเกิดถ่ายเท ถ่ายเทประจุในที่นี้ก็คือจะมีการถ่ายเทประจุลบไปทางลูกโป่ง พอถ่ายเทประจุลบไปให้ลูกโป่งแสดงว่าความเป็นประจุลบก็จะไปอยู่ที่ลูกโป่ง พอไปอยู่ที่ลูกโป่งปุ๊บก็จะทำให้เกิดเป็นอะไรคะไฟฟ้าสถิตขึ้นซึ่งไฟฟ้าสถิตครูก็บอกแล้วว่าเป็นยังไงวัตถุสองชนิด มาขัดถู มาขัดถูหรือมาสีเข้าด้วยกัน ก็จะทำให้เกิดเป็นแรงไฟฟ้า เนาะ ซึ่งแรงไฟฟ้าครูก็บอกเอาไว้แล้วใช่ไหมคะ เป็นอะไรคะ เป็นประจุ แรงไฟฟ้านะ เป็นประจุสองชนิด มาเจอกัน มาเจอกันได้ยังไง มาเจอกันมาจากการขัดถู มาจากการขัดถูนะคะ มาจากการขัดถูในที่นี้ก็คือเอาวัตถุ สองชนิดมาขัดถูเข้าด้วยกัน พอมาขัดถูเข้าด้วยกันปุ๊บ ก็จะทำให้เกิดเป็นแรงไฟฟ้าขึ้น ซึ่งแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นมานี้ก็จะมีประจุอยู่สองตัว ก็คือประจุบวก กับประจุลบ อ่ะ ทีนี้ประจุบวกกับประจุลบ ในที่นี้นะคะ แรงไฟฟ้าจะมีประจุอยู่สองชนิด ประจุบวกกับประจุลบ ประจุบวกกับลบนะคะ จะเกิดเป็นแรงไฟฟ้า ซึ่งแรงไฟฟ้าจะมีอยู่สองคำก็คือหนึ่ง แรงผลัก สองก็คือแรงดึงดูด อันนี้คือแรงไฟฟ้านะคะ เรามาดู แรงไฟฟ้าตัวแรกก่อน แรงผลัก แรงผลักในที่นี้เป็นยังไง แรงผลักก็คือวัตถุสองชนิด มาถูเข้าด้วยกัน แต่ทำให้เกิดแรงผลักก็คือประจุ ประจุที่มี อะไรคะ ที่มีเหมือน ที่มีหน้าตาเหมือนกันเนี่ย แรงไฟฟ้าที่เป็นแรงผลักก็คือเป็นประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกัน มันจะไม่ชอบ มันจะไม่ชอบกัน มันจะทำให้เกิดเป็นแรงผลัก อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น สมมุติว่าเราเอาผ้าเนี่ยไปถูกับลูกโป่ง ทั้งสองลูกนี่เลยปุ๊บ พอไปถูกับลูกโป่งทั้งสองลูกนี้ มันมีประจุไฟฟ้าที่เหมือนกัน ก็คืออันนึงมีบวกกับบวกเหมือนกัน อันนึงมีลบกับลบเหมือนกัน มันก็จะทำให้เกิดเป็นแรงผลัก ตามภาพนี้เลยนะคะ ประจุ ที่มีชนิดเดียวกันจะทำให้เกิดแรงผลัก ก็คือเครื่องหมายเหมือนกัน ประจุที่มีเครื่องหมาย เหมือนกันนะคะ มันจะไม่ชอบกัน มันจะเกิดเป็นการผลักออก อันนี้เรียกว่าแรงผลัก อย่างเช่นบวกเจอบวก ลบเจอลบ ประจุที่มีหน้าตาเหมือนกันจะไม่ชอบกัน จะเกิดเป็นแรงผลักเนาะ แต่ประจุที่สองก็คือแรงดึงดูด แรงดึงดูดก็คือเป็นลักษณะที่เป็นประจุ ต่างชนิดกัน แรงดึงดูดนะคะ ถ้าประจุต่างชนิดกันมาเจอกัน จะทำให้เกิดเป็นแรงดึงดูด ก็คืออย่างเช่นเรานำวัตถุสองชนิดมาเข้าใกล้ด้วยกัน วัตถุชนิดหนึ่งถูด้วยมือแห้งกับลูกโป่ง กับวัตถุชนิดหนึ่งถูด้วยผ้าแห้ง อ่ะ เป็นแรงอะไรคะ พอ ประจุสองชนิดที่มันต่างกันมาเจอกันปุ๊บ มันก็จะเกิดเป็นแรงดูดเข้าหากัน ก็คืออย่างเช่นประจุ บวกเจอกับประจุลบ เห็นไหมคะ บวก ลบเจอกัน สัญลักษณ์ต่างกัน ประจุต่างกัน พอประจุต่างกันปุ๊บก็จะทำให้เกิดเป็นแรงดึงดูด อ่ะสรุปก่อนเนาะสรุปก็คือแรงไฟฟ้า แรงไฟฟ้านะคะก็คือประจุ ประจุสองชนิดมาเจอกันทำให้เกิดเป็นแรงไฟฟ้านะคะซึ่งแรงไฟฟ้าจะมีประจุบวกกับประจุลบทีนี้แรงไฟฟ้าจะแบ่งออกเป็นสองชนิดก็เกิดเป็นแรงอะไรคะแรงผลักกับแรงดึงดูด ผลักกับแรงดึงดูดเนาะถ้าแรงผลักก็คือประจุหน้าตาเหมือนกันสัญลักษณ์เหมือนกันมาเจอกันจะทำให้เกิดเป็นแรงผลักอย่างเช่นบวกเจอบวกลบเจอลบถ้าเป็นแรงดึงดูดก็คือประจุต่างชนิดกัน มาเจอกันก็จะทำให้เกิดเป็นแรงดึงดูดขึ้นอย่างเช่นประจุบวกเจอกับประจุลบอันนี้ก็คือแรงไฟฟ้าเนาะประจุสองชนิดมาเจอกันมาเจอกันได้ยังไงก็คือมาเจอกันจากการขัดถู ขัดถูของวัตถุชนิดนั้นขัดถูเข้าด้วยกันนะคะ อ่ะถ้าเรามาดู สาเหตุวัตถุไหนบ้างที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าวัตถุไหนบ้างที่ไม่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้านะคะ ตัวแรกตัวที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าก็จะมีหนึ่งพลาสติก สองยางสามแก้วถ้าวัตถุชนิดนี้ไปถูเข้าด้วยกันมันจะทำให้เกิดเป็นแรงไฟฟ้าได้ดีเลยนะคะ กับอันที่สองก็คือวัสดุที่เกิดแรงไฟฟ้าค่อนข้างได้ยากหรือไม่เกิดได้เลยก็จะเป็นพวกโลหะหรือพวกไม้พวกนี้จะไม่เกิดแรงไฟฟ้าเลยนะคะถ้างั้นจำไว้เลยนะว่าว่าถ้าวัตถุสองชนิดพวกพลาสติกหรือยางหรือแก้วมาเจอเข้าด้วยกันเนี่ยจะทำให้เกิดเป็นแรงไฟฟ้าเนาะ และปัจจัยไหนบ้างที่ส่งผลทำให้เกิดแรงไฟฟ้านะคะปัจจัยแรกก็คือความชื้น ความชื้นของวัตถุถ้าความชื้นของวัตถุสองชนิดสูงมากมันจะยิ่งทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ยากเลยนะคะ กับประเภทของวัสดุ ถ้าประเภทของวัสดุนักเรียนเอามาถูเข้าด้วยกันสองชนิดมันจะเกิดแรงไฟฟ้าได้ง่ายอย่างเช่นหนูเอาพวกพลาสติกพวกแก้วพวกยางเนี่ยวัตถุสองชนิดนี้มาถูเข้าด้วยกันจะเกิดเป็นแรงไฟฟ้าได้ง่ายนะคะ ระยะเวลาระยะเวลาในการขัดถูเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะยิ่งเราขัดถูจำนวนครั้งน้อยเกินไปมันจะไม่เกิดเป็นแรงไฟฟ้านะแต่ถ้านักเรียนเอาวัตถุสองชนิดนี้มาขัดถูเข้าด้วยกัน ด้วยจำนวนครั้งที่มากหรือระยะเวลาขัดถูเป็นเวลานานปุ๊บก็จะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นสามปัจจัยนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้านะคะหนึ่งความชื้นสองประเภทของวัสดุสามระยะเวลาที่เราใช้ในการขัดถูเนาะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างแรงไฟฟ้าที่นักเรียนพบได้ในชีวิตประจำวัน ก็คือในช่วงฤดูหนาวใช่ไหมหนูใส่เสื้อผ้าแขนยาวใช่ไหมคะอ่ะมันก็จะเกิดเป็นยังไงผ้าอาจจะดูติดกับตัวเราได้ อันนี้ก็เป็นแรงไฟฟ้าและเป็นประจุสองชนิดมาขัดถู อย่างเช่นเสื้อมาขัดถูกับผิวหนังของเรา หรือจะเป็นการเกิด ก็คือเราใช้มือลูบที่ขนแมวหลายๆครั้ง สังเกตดูว่าแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นก็คือเป็นไงคะ ขนแมวติดมาที่มือเราด้วย อันนี้เราก็เรียกว่าเป็นแรงไฟฟ้าเหมือนกัน หรือจะเป็นอย่างเช่นนักเรียนหวีผม เราเอาหวีเนี่ยไปหวีที่ผมเราหลายๆครั้ง ทำไมมันเกิดแรงไฟฟ้า คือเส้นผมติดมาผมชี้ฟีชี้ฟูขึ้น อันนี้ก็เป็นแรงไฟฟ้านะคะ เกิดจากผมเราอาจจะเป็นประจุบวก หวีอาจจะเป็นประจุลบ สองตัวเป็นไงคะ ประจุต่างกันมาเจอกัน ก็จะเป็นแรงดึงดูด อ่า นี่คือแรงไฟฟ้าเนาะ เนื้อหาวันนี้เป็นยังไงคะ เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องแรงไฟฟ้าใช่ไหม แรงไฟฟ้าก็คือเป็นยังไง เป็นยังไงคะ แรงไฟฟ้าดูสิ ที่ครูสรุปให้ก็คือประจุสองชนิดมาเจอกัน ซึ่งประจุสองชนิดที่มาเจอนั้นอาจจะมาจากการขัดถู หรือมาจากการเป็นไงคะ เอาสิ่งของสองชนิด ขัดถูเข้าด้วยกัน ซึ่งประจุก็จะมีอยู่สองตัว เป็นประจุบวกกับลบ แรงไฟฟ้าจะมีอยู่สองตัว คือแรงผลักกับแรงดึงดูด ถ้าแรงผลักก็คือประจุชนิดหน้าตาเหมือนกันมาเจอกัน อย่างเช่นบวกเจอบวกลบเจอลบไม่ชอบกัน ก็จะผลักออกจากกัน แรงดึงดูดก็คือประจุต่างชนิดกันมาเจอกัน จะทำให้เกิดแรงดึงดูดขึ้น ก็คืออย่างเช่น ประจุบวกกับประจุลบเจอกัน อันนี้ก็คือเนื้อหาในเรื่องแรงไฟฟ้านะคะนักเรียน ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนจากคลิปวิดีโอ อย่าเราไปเจอกันในห้องเรียนในชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ